ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร มื้อวานนี่ลงวัดอยู่บ่ มื้อวานนี่วันพระนะ เห็นบ่ครับ ผู้สาวผู้ไทเขาเจ้าวันศีลวันพระใหญ่เขาเจ้าลงวัดเด้ ปอนบาตรซุมื้อบ่ ปอนบาตรทุกวันพระเลยบ่
แม่น ปอนทุกวันพระ ศีลน้อยศีลใหญ่
แต่ว่าไอ้วันธรรมดานี่ให้ผู้เฒ่าไปบ่
แม่นๆ เฒ่าลงจังหันจังเพล
ผู้เฒ่าลงจังหันจังเพลครับ ไอ้ผู้ใดแต่ง ไอ้เขาเจ้าวันพระเขาเจ้าก็แต่ง มีแต่งขันไหว้นำบ่ บูชา ขันบูชาบ่เขาเอิ้น
เป็นบางมื้อมั้ง
เป็นบางเฮือนเนาะ เฮือนแม่อนงเพิ่นว่าแต่งทุกวันพระเพิ่นว่า
แม่น
ไปเข้าวัดเข้าวาเด้อ มื้อวานน่ะบ่เห็นคนหลายมื้อวานนี่
หลายแฮง
หลายแฮงอีหลี
จนแบบบ่มีบ่อนนั่งเลย
เออ ผู้สาวก็หลาย เฮาก็จักจะเบิ่งผู้ใด เลยบ่เห็นน้องแก้มครับ น้องแป้งเนาะ เลยบ่เห็นน้องแป้งครับ ก็เลยได้นำมา แม่เพิ่นบอกว่า มาถ่ายแหน่เด้อ เพิ่นว่านะ เฮาก็ยังอยากถ่ายอยู่แล้ว แม่อนุญาตก็เลยนำมาถ่ายครับ น้องแป้ง สาวผู้ไทบ้านหนองเดิ่นครับผม ครับ เฮือนน้องแป้งครับ บ่ค่อยมีคนอยู่แล้ว วันนั้นเพิ่นก็ไปนอนอยู่บ้านทางในพุ้นบ่ มีแต่พ่อมานอนเฝ้าอยู่ร้านนี่ติ ใกล้จะได้ดำนาแล้วบ่นี่
ใกล้แล้ว
ฮะ
ใกล้แล้ว
กล้าใหญ่แล้วบ่
ใหญ่แล้ว มันคือว่ามื้อนี้กะหลกบ่ หลกกล้านี่
เอาบ่ พ่อก็ไปหลก
พ่อน่ะ นาพ่อยังทันละเฮ็ด
เฮ็ดนาไผซั่นนี่
นาโพะนามิ
เจ้าก็ไปดำอยู่บ่
ดำ
ดำเป็นอยู่บ่
<laughs> เป็น
โอ้
วันเสาร์อาทิตย์ก็ปิดร้านไปนะ
อ้าว บ่ ปิดร้านเสาร์อาทิตย์ ดำก็บ่หลายมื้อเด้เนาะ
หลายคนอาจจะแล้วไวมั้ง
อาทิตย์สองอาทิตย์บ่
แต่ว่าปีนี้บ่ได้ค่อยดำดอก ดำบ่ได้หลาย
บ่
หยอดส่วนหลาย
โอ้ ก็ใกล้แล้วติซั่น ถ้าหยอด
ดำสี่ห้าโหนี่แหละ
หยอดมันก็มีหญ้าเด้บัดนี้
มี ต้องได้หลก
ได้เอาหญ้าอีกเด้บัดนี้
คนอื่นนอกมาแล้ว แต่อันนี้หลกหญ้า
เออ แต่ว่าถ้าแม่นดำมันก็ได้ข้าวหลายเด้
ดำได้ข้าวหลาย
ใช้เวลาหลาย ครับน้องแป้งนะครับ ใส่ นี่บ่ทันได้ดำแม่นบ่มื้อนี่นะ ทันได้ไปดำนาแม่นบ่เนี่ย
ยัง
ปีนี้บ่ทันได้ลงเนาะ
ยัง
ทันได้ไปลงกา รอเสาร์อาทิตย์พุ่นเนาะ
แม่น
รอเสาร์อาทิตย์นะครับ ผู้ใดอยาก FC อยากมาดำนาซอยน้องแป้งมาได้เด้อครับ ให้แล้วไวๆ ได้อยู่บ่น้องแป้ง
ได้ ได้
นาอยู่ไกลอยู่บ่
ได้ อยู่แถวโนนห้วยบอน
บ่
มันสิมีแยกแล้วลงไปโนนห้วยบอน มันสิมีแยกเข้าไป
แม่เจ้าว่าอยู่ แม่น้าเจ้าน่ะว่า มาเด้อ มาเบิ่งผู้สาวดำนาเด้อ จักหน่อยนี่เพิ่นว่า
แม่น จักหน่อยนี่แหละ
เออ เดี๋ยวจะนำไปเบิ่งอยู่ครับ ลูกสาวเพิ่นก็สองสาวพุ่นเด้แม่นบ่
แม่น
คือว่าผู้หนึ่งเป็นตำรวจบ่
โดย แม่น
ใกล้จบแล้วบ่ผู้ตำรวจน่ะ
ยังอีก 2-3 ปี
รุ่นเดียวกับเจ้าบ่ หรือรุ่นเพิ่นเอื้อยเจ้าบ่
รุ่นเอื้อย
โอ้
รุ่นเอื้อย 2 ปี 2 หรือ 3 ปีแหละ
แสดงว่าเพิ่นเกือบ 20 แล้วติซั่นบ่
แม่น 18 18 19
18 ปีได้ลูก โอ้ ไปเรียนตำรวจอยู่ไสล่ะ เรียนไสนี่
อยู่เวียงจันทน์
โอ้
แถวเวียงแหละ
ไปเรียนเวียงพุ้นเนาะ อีกผู้หนึ่งก็พร้อมอนงบ่แม่นบ่ ผู้น้อยๆ น่ะ
แม่น พร้อมอนง ไปเซ็น
เดี๋ยวเพิ่นไปดำนา เดี๋ยวจะนำไปเบิ่งผู้สาวดำนาเด้อครับ โอ้ ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากบ้านน้องเด่นนะครับ โอ้ ขี่รถแต๊กๆ บ้านน้องอนงครับ ทางโหดมาก โอ้ น้ำกำลังหลายเนาะ พู้นน่ะ โอ้ แต่กี้ลอดใต้ เออ เออ
โอ้ย พุ่งเลย
เออ อ้าว วิทย์นี่ก็สบายแล้วบัด โอ้ กล้างามเนาะ คือกล้างามแท้ กล้าผู้ไทยนี่ โอ้ย ครับ นาเพิ่นงามอีหลีพุ้นน่ะ บรรยากาศ น้ำดีเนาะ น้ำบ่อึดเลย พุ้นน่ะ ได้อยู่บ่ ฮะ ได้อยู่บ่ สายให้เบิ่งแหน่ โอ้ บรรยากาศครับ ยกสะดุ้ง น้ำหลาย น้ำมากครับ